แต่แรงงาน เราไปแต่แรงเราแล้วก็ห่อข้าวไปกับไข่ต้มไปไปกินเวลาทำงานแค่นั้นเอง นะอ๋อพี่หยุดวันนี้คุยได้ตลอดเลยใช่ไหม ใช่ใช่ก็นี่แหละอยากปรึกษาพี่ๆ ก็ผมก็ไปถามว่าน้ำหนักมันเท่าไหร่ที่เขาพี่เขายกเขาก็บอกว่า ไก่อยู่ที่ถุงละ10 กิโล ไม่เกินเขาทำแค่ถุงละ10 กิโล10 กิโลก็คือยกกับน้องลินช่วยกันสองคนผัวเมียช่วยกัน งานก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวิ่งช่วงกลางคืน ใช่ใช่เข้างานบ่ายสองเสร็จประมาณตีหนึ่งตีสองอะไรอย่างเงี้ย นะครับประมาณอย่างนั้น เดือนหนึ่งพี่เขาก็บอกว่าการันตีว่า week หนึ่งอ่ะมันได้พอสมควร เดือนหนึ่งก็ได้ หักค่าใช้จ่ายแล้วค่าอะไรแล้วพี่เขาก็บอกว่ามันอยู่ได้
ช่วยกันขายได้พี่
มันเลี้ยงครอบครัวแล้วก็สองคนก็มีใบขับขี่ด้วยกันช่วยกันขับอะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นงานครอบครัวแล้วพี่ก็บอกว่ามันต่อยอดได้ขนาดพี่ยังมีรถสามคันได้เลยจากพี่ไม่มีอะไรเขาบอกมันต่อยอดได้ เออถ้ามันทำแล้วมันมีช่องทางหากินแล้วนายก็ต่อยอดไป เผื่อนายจะมีสามสี่คันในวันข้างหน้าจะรู้เหรอแกก็บอกว่าเรียนรู้งานไปก่อน พี่เขาบอกว่า support ให้ทุกอย่าง น้ำมันก็จะออกให้อะไรให้พอเวลาที่เงินออกมาแล้วอะไรแล้วยังค่อยมา
อันนี้ไม่ได้หลังไม้แล้วนะหน้าไม้แล้วนะ
ค่อยๆมาหักมาคุยกัน ใช่ค่อยๆมาหักมาคุยกันทีหลัง นั่นแหละพี่ก็เลยไปคุยกันได้หลายอย่าง
เฮ้ยกินข้าวโพดคนเดียว
เขาก็บอกว่าเขายังเลี้ยงตัวเขาได้เลี้ยงครอบครัวเลี้ยงรถสามคันเขาก็ยังเลี้ยงมาได้แต่ว่าแกบอกว่าแกก็อยากจะบริหารแค่คันสองคันแค่นั้นแหละแล้วคันนี้แกก็จะช่วยเราว่า ก็
ย่าอันนี้เอาทิ้งหมดเลยเหรอ
คือเขาดูในสีฟ้าตลอดว่าเราเป็นคนแบบ
ย่า
กระดูกทับเส้นมาแบบ
อันนี้เอาทิ้งหมดเลยเหรอคะ
รถโดนยึดมา
ฮะมีถุงไหมอ่ะเอาใส่ไปให้เป๊ปซี่อ่ะ
หมดเนื้อหมดตัวอะไรมา พี่เขาก็เลยบอกว่าโอเครับรู้ทุกอย่างมาตั้งนานแล้วเราก็ญาติกันก็เลยเขาก็เลยดันทุกอย่างเลยเขาบอกไม่ต้องเอาอะไรมาเอามาแต่แรงแรงกับใจ
เดี๋ยวจะใส่ไปให้หมาไง
แรงกับใจที่มาทำเขาก็เลยเรียกไปคุยไปดูรถไปอะไร ใช่ รถเขาออกมาได้3 ปีแล้วพี่
หาถุงขยะ
รถออกมาได้3 ปีแล้วก็ไปดูสภาพรถไปเช็คสภาพรถอยู่ ก็โอเค เนี่ยก็สภาพรถก็ผ่าน รถก็ใช้มา300,000 กิโล3 ปีปีละแสนครับเพราะว่ารถวิ่งงานเนาะ ปีละแสน พี่อ้อยก็บอกว่าสู้ๆครับพี่อ้อยเพราะว่า คือหลายเนาะก็หลายชีวิตที่ต้องรอความหวังจากเราถ้าเราจะมาอ้างแต่ว่ากระดูกทับเส้นกระดูกทับเส้นแล้วเราไม่ทำอะไรเลย เราจะมานั่งแบบหาแต่งานแบบ อย่างนั้นเกินมันก็ไม่ได้อะคือรองานแอร์น้องก็ไม่มีน้องก็ไม่มีรถมีลาอะไรไปวิ่งเนาะ
หลังไม้
น้องก็เลย อืมอ่ะโอเคเดี๋ยว ไว้คุยกันหลังไมค์เอา เดี๋ยว มันถ้าได้เปิดทางแล้วเนาะ ก็ได้เปิดทางได้คุยแล้วมันก็อยากคุยเนาะ <laughs> มันเป็นอย่างเงี้ยน้องคนเปิดเผยเนาะไม่มีอะไรปิดบังใครมันพูดอะไรก็พูดตรงๆกันไปตามความจริงความตรงเนาะ มันก็เลยไม่รู้ทำไมเป็นคนไม่ปิดบังอะไรอยู่แล้วเรื่องธรรมชาติเรื่องจริงก็คือเรื่องจริงครับพูดเรื่องจริงเป็นสิ่งไม่ตายครับ จริงก็คือเรื่องจริง ย้อนแสง มุมนี้ย้อนแสง แสบตาคนดู เธอเอานั่งกินมาให้พี่นะ
เอาก่อนจาก
เดี๋ยวผมจะลงไปนั่งใต้ร่มไม้ข้างล่างก่อน นั่งข้างบนมันย้อนแสง หาร่มไม้นั่งก่อน ขอบคุณครับสติ๊กเกอร์รัวๆ แล้วคุณพี่เป็นไงครับ คุณพี่ดีขึ้นแล้วใช่ไหม น้องก็เป็นห่วงกันไม่รู้จะทำยังไง อดรนทนไม่ได้ก็เลยทักไปหานั่นแหละ พี่เราเป็นยังไงเป็นยังไง ก็เป็นห่วงกัน ครึ้มมาแล้วฝนจะตกแล้ว ดีขึ้นแล้วค่ะโอ้ยนะครับคุณพระคุ้มครองพี่ นะครับครึ้มมืดมาเลย สว่างไสว เข้ามาวัดก็มีแต่คนสะออนนะครับว่าวัดเรา